สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นรวมหวยดังนะคะ รวมหวยดัง รวมหวยดังงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2568 เอามานำเสนอท่านผู้ชม ให้พิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นรวมหวยดังงวดนี้ เด่นอะไรบ้างเรามาชมกันเลยจ้าแรงเป็นไฟละลายความจนเด่น6แล้วก็9นะคะ โดยเฉพาะเลข92เนาะ92ก็มาตรงกันกับเลขคำชะโนดด้วยเลข92เลข92นะคะ ก็มาตรงกันกับคำชะโนดนะคะ เด่น9โดยเฉพาะเลข92แต่ว่าถ้าจะให้แอดชอบนี่ถ้าชอบหลัก9นะคะ ก็จะมี90 92 95 แล้วก็98นะคะ เลขเด่นรวมหวยดังงวดนี้ จะเด่นแบบนี้นะคะ เด่น9เนาะเลขเด่นจะมี92หรือไม่เนาะเรามาพิจารณาตัวนี้นะคะ ชุดเดียว ชุดเดียว รวยไปเลยมา2นะคะ ก็มี27เนาะอันนี้ตัวเด่นของเขามักจะเข้านะคะ ชุดเดียวของรวมหวยดังเนาะอันนี้มา2นะคะ ก็มี27เนาะอันนี้ก็มา9ก็จะมี93แล้วก็97อันนี้มา42 42 48นะคะล่างนี้ถ้าจะให้แอดชอบนี่นะแอดชอบ8นะคะ8จะเข้าล่างหรือไม่เนาะงวดนี้เนาะลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ8จะเข้าล่างหรือไม่หรือจะเป็น28นะคะ27 28เนาะก็มาตรงกันกับขุนศึกนะคะ เลข27 28รวยรับเฉพาะ859นะคะรวยรับเฉพาะ รวยรับเฉพาะ859เดี๋ยวแอดจะเอาให้ดูงวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็มาแบบนี้นะคะ แต่ก็มี8มี5อยู่นะคะ ถ้าเป็น6 5 6 8นี้ก็จะถูก3ตัวโต๊ดนะคะ อันนี้859 3ตัวนี้ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ แต่ว่าแอดมาชอบเลข5กับเลข9นะคะ ส่วนเลข8นั้น ก็ไม่แน่เนาะ859งวดนี้2จะลงล่างนะคะ งวดนี้2จะลงล่างหรือไม่นี่ ล่างวิ่ง2นะคะ มี21แล้วก็28ส่วนบนนั้นวิ่ง6ก็ยังมี62 67นะคะ92 92ล่างแล้วก็9 96ล่างนะคะ ก็มาตรงกันเนาะเลข92นี่ค่ะ92กับเลข42เนาะก็มาตรงกัน เลขฟันธง52งวดนี้มี2นะคะ ฟันธงเข้ามา52กับ59นะคะ มาดูเลขหวยปูนะคะเลขหวยปู เลขหวยปูมา2นะคะตรงกับผีเสื้อเนาะผีเสื้อก็มา2ผีเสื้อแดงมา2ส่วนเปิดชิงทีเด็ดนั้นมา4นะคะขุนศึกมา6มา9เล็งให้ตรงเป้ามา7นะคะมี72กับ76มาดูอาจารย์เสือนะคะ อาจารย์เสือ อาจารย์เสือมา9นะคะมี29ด้วย มาตรงกันกับไก่งามนะคะตัวเด่นเขามาตรงกัน กับไก่งามก็คือเลข2นะคะมี25กับ28เลขไก่งาม มาดูเจ้าแม่ยิปซีมา12 2จะมาล่างนะคะก็คือเลขทรงพลังก็มา20นะคะ มา2นะคะมา2เหมือนกัน แอดมาเม้นไว้ที่เลข24เพราะว่ามาตรงกันกับหลายสำนักเนาะ ฟันธงบนมา2426นะคะ ไก่งามมา2 9เซียนสมาธิมี92ด้วยนะคะ บนมา9จะเป็น92หรือไม่เลขงวดนี้เนาะก็มาเด่นจริงๆเนาะ9 92 96เลขล่างมา7มี76 79นะคะ อันนี้ ก็เด่น2นกตาทิพย์ นกตาทิพย์ไม่เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะต้องเข้างวดนี้เนาะ เพราะว่ามา2เหมือนกับฟันธง บนนะคะมา2เนาะ ฟันธงบนมา2งวดที่แล้ว ฟันธงบน ออก65นะคะ บนออก65นะคะ งวดที่แล้ว งวดนี้ฟันธงบนก็ยังมา2แอดก็เลย คิดว่าเลขเด่นของรวมหวยดังนี้ ต้องมา2แน่นอนนะคะ ต้องมา2แน่นอน ฟันธงบนนั้นมี24 26 62 ฟันธงล่าง62ก็ยังมี2อยู่นะคะ นี่แม่คิดว่าคงลงท้ายนะคะ นี่เลขตัวนี้เนาะ21 23 28ท่านคิดว่าเลขเด่นรวมหวยดังงวดนี้มา2หรือไม่เนาะ เพราะว่าไก่งามก็มา2นกตาทิพย์ก็มา2 9เซียนสมาธิก็มา92นะคะ9229ก็มาแรงอยู่นะคะ ถ้าจะให้แอดสรุปงวดนี้นะคะ เลข2มาแรงรองก็เป็นเลข9นะคะ ถ้าให้แอดสรุปเลขเด่น รวมหวยดังงวดนี้นะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณา2เขาก็มาเยอะเช่นกันนะคะ เลข9โดยเฉพาะเลข92เนาะเขาก็มาเยอะเช่นกัน ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ แล้วก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เลขเด่นงวดนี้ เจ้าแม่ยิปซีงวดที่แล้วเข้าเนาะแต่ว่างวดนี้มา1มี12นะคะ แต่ก็มา2เหมือนกัน งวดที่แล้ว มา6เนาะออก6ออก65กับ63เนาะงวดที่แล้วเข้ามา6แต่ว่าตัวจับคู่ไม่เข้านะคะ งวดที่แล้วเนาะเข้าฟันธงเข้าตรงฟันธงนะคะ งวดนี้ ฟันธงมาเลข2นะคะ มาที่เลข2นี่24นะคะ24เป็นเลขที่ชอบเนาะ24 26ก็รอไปพิจารณาดูนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ